สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูโบเช่นเคยนะคะ เราเจอกันใน EP ที่ 6 แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ เรามาเริ่มกันที่รูปแบบที่ 1 กันเลยนะคะ รูปแบบที่1นะคะก็คือการเขียนบอกเล่า การเขียนบอกเล่านะคะ เป็นการเขียนบรรยาย เพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงานต่างๆนะคะ โดยนักเรียนนะคะจะต้องมีการกำหนดกรอบของปัญหานะคะ และลำดับขั้นตอน การแก้ปัญหาเนี่ยอย่างชัดเจนนะคะ โดยจะมีหลักการเขียนดังนี้นะคะ เรามาดูกันเลย การแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ จะมีหลักการดังนี้นะคะ ขั้นที่1ก็คือกำหนดกรอบที่นักเรียนเนี่ยจะต้องการเล่าเรื่องนะคะ ต้องการเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร ขั้นที่2ก็คือลำดับขั้นตอนให้ชัดเจนนะคะว่า สิ่งที่นักเรียนต้องการจะเล่าเรื่องเนี่ยขั้นที่1คืออะไร ขั้นที่2คืออะไร กำหนดให้ชัดเจนนะคะ ขั้นที่3ก็คือเกิดอะไรขึ้น คือนักเรียนนะคะจะต้องบอกเหตุการณ์สำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะว่าปัญหาคืออะไรนะคะ ขั้นที่4ก็คืออธิบายวิธีแก้ปัญหานะคะ จากประสบการณ์ตรงที่นักเรียนเจอตอนนั้น หรือว่าจากประสบการณ์ที่นักเรียนเคยพบเจอนะคะ ก็นำมาใช้ในการแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ขั้นที่5ก็คือการบอกผลลัพธ์ที่เราได้แก้ปัญหาที่เราได้เล่าเรื่องไปนะคะ นักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะคะ ว่าการเขียนเล่าเรื่องเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างก็คือคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการล้างจานนะคะ โดยการเขียนบอกเล่า ว่านักเรียนมีขั้นตอนการล้างจานอย่างไร นักเรียนเคยล้างจานกันหรือเปล่านะ ถ้าเคยนักเรียนก็ลองตอบคำถามคุณครูได้นะคะ ว่านักเรียนมีลำดับอะไรบ้าง ไล่มาเลยขั้นที่1ทำอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของคุณครูกันนะคะ ขั้นที่1ของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะเก็บรวบรวมจานอาหารมาก่อนนะคะ ที่เราจะต้องการล้างเนาะ ขั้นที่2ก็คือ ถ้าเกิดจานเรามีเศษอาหารใช่ไหม เราก็ต้องกวาดเศษอาหารทิ้งก่อน ในขั้นที่3เมื่อเรากวาดเศษอาหารทิ้ง เราก็นำจานเนี่ยมาล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ เพื่อให้มันสะอาดเนาะ ขั้นที่4ก็คือ เมื่อเราล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้ว เราก็จะต้องล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ในขั้นที่4ก็คือล้างด้วยน้ำเปล่า ในขั้นที่5นะคะ ก็คือนำจานเนี่ยไปผึ่งให้แห้ง ไปตาก หรือจะนำไปตากแดดก็ได้เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนการล้างจานของคุณครูนะคะ นักเรียนอาจจะมีขั้นตอนการล้างจานที่แตกต่างจากของคุณครูก็ได้นะคะ การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาในรูปแบบที่2นะคะ ก็คือการวาดภาพนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะชอบวาดภาพระบายสีกันใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการวาดภาพ คืออะไร การแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ เป็นการอธิบาย ขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ที่มีลักษณะ คล้ายกับการเขียนบอกเล่านะคะ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ จะอธิบายออกมาเป็นรูปภาพนะคะ ซึ่งการอธิบายมาเป็นรูปภาพเนี่ยก็จะทำให้นักเรียน เข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ง่ายขึ้นกว่าการเขียนบอกเล่าเนาะ ก็คือนำข้อความจากการที่นักเรียนได้เขียนบอกเล่าเนี่ย มาวาดรูป มาวาดออกมาเป็นรูปภาพ อธิบายมาเป็นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ คุณครูก็จะยกมาจากการล้างจานนะคะ จากในรูปแบบที่1ก็คือการเขียนบอกเล่าเนี่ยนำเอาออกมาอธิบายเป็นรูปภาพนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการล้างจานโดยการวาดภาพกันนะคะ ขั้นที่1นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยคืออะไร ขั้นที่1ก็คือรวบรวมจานอาหารมาใช่ไหมคะ ก็จะอธิบายมาเป็นรูปภาพเนาะ ขั้นที่2ก็คือกวาดเศษอาหารทิ้งนะคะ ขั้นที่3ก็คือนำจานที่เรากวาดเศษอาหารทิ้งแล้วไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานจากภาพนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่ามีน้ำยาล้างจานถูมีฟองด้วย ขั้นที่4ก็คือ นักเรียนเห็นอะไรคะ น้ำใช่ไหม ก็คือ ล้างจานด้วยน้ำเปล่านะคะ ในขั้นที่4ขั้นสุดท้ายขั้นที่5ก็คือนำจานไปผึ่งนะคะ ให้แห้งเนาะ เวลานักเรียนเห็นรูปเนี่ย นักเรียนก็จะ เข้าใจได้ง่ายขึ้น สามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือข้อดีของการวาดภาพเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในรูปแบบที่3รูปแบบสุดท้ายแล้ว ก็คือการใช้สัญลักษณ์ในการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ การใช้สัญลักษณ์นักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยเนาะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าคืออะไร สัญลักษณ์นะคะ คือเครื่องหมายหรือสิ่งที่ใช้แทนความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งการใช้สัญลักษณ์นะคะ จะต้องมีรูปร่างและความหมายที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น สัญลักษณ์แทนการแสดงอารมณ์ทางใบหน้า ใบหน้าของเราก็จะมีอะไรบ้าง โกรธ ยิ้ม เศร้า อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูรูปแรกกันเลย จากรูปนักเรียนเห็นจะเป็นยังไงคะ รูปยิ้ม ก็คือจะแสดงอารมณ์ทางใบหน้าที่เราเนี่ยอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็สามารถใช้สัญลักษณ์นี้แทนได้ คนอื่นก็สามารถเข้าใจได้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้สัญลักษณ์นี้ ในรูปที่2สัญลักษณ์ที่2นี่ก็คือหน้าเป็นยังไงหน้าเศร้าแล้วก็คือแทนอารมณ์ของเราในตอนที่เราเศร้านะคะ รูปสุดท้ายก็คือ นักเรียนเห็นเป็นยังไงคะ หน้าแดงคิ้วขมวดเลยก็คือแสดงอารมณ์โกรธนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้สัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ แทนการแสดงออกทางอารมณ์ทางใบหน้าของเราได้ ซึ่งการนำสัญลักษณ์นะคะมาใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยที่นิยมกันมากเลยจะเรียกว่าการเขียนผังงานหรือโฟลว์ชาร์ตนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าการเขียนผังงานเป็นอย่างไร แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรบ้างที่เราใช้ในการเขียนผังงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สัญลักษณ์แรกกันเลยนะคะ ว่าคืออะไร สัญลักษณ์แรกนะคะ คือ ชื่อเรียกของมันนะคะก็คือเริ่มต้นหรือสิ้นสุดนะคะ ความหมายของมันก็คือใช้แทนการเริ่มต้นการทำงานหรือสิ้นสุดการทำงานนะคะ สัญลักษณ์ที่2นะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะคะ ชื่อเรียกของมันก็คือการปฏิบัติงานนะคะ ความหมายของมันก็คือเป็นการดำเนินงานหรือการประมวลผลที่นักเรียนกำลังทำอยู่ในขณะนั้นนะคะ ก็ใช้แทนด้วยสัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์ที่3คือการตัดสินใจนะคะ แทนจุดที่นักเรียนต้องเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ แทนในสิ่งที่นักเรียนต้องตัดสินใจเลือกแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร สัญลักษณ์ที่4นะคะ ที่นักเรียนเห็นนี่ก็คือลูกศรใช่ไหม ชื่อเรียกของมันนะคะก็คือทิศทางหรือ flow line นะคะ ความหมายของมันก็คือทิศทางการดำเนินงานนะคะ ก็คือในการเขียนผังงานนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ลูกศรหรือทิศทางเนี่ยตลอดนะคะ เพื่อให้เห็นว่าการทำงานเนี่ยไล่ลำดับจากตรงไหนไปตรงไหนนะคะ ก็ใช้ลูกศรในการชี้นะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายนะคะก็คือวงกลมนี่ใช่ไหม ชื่อเรียกของมันก็คือจุดเชื่อมต่อ connector นะคะ ความหมายของมันก็คือแทนจุดเชื่อมต่อของผังงานนะคะ เมื่อใช้สัญลักษณ์นะคะ เพื่อให้ดูง่าย จะใช้ก็ต่อเมื่อ เวลานักเรียนเขียนผังงานในหน้าหนึ่งเนี่ย แล้วมันต้องไปต่ออีกหน้าที่2นะคะ คือเขียนในหน้าแรกไม่พอ เราก็จะต้องใช้ จุดเชื่อมต่อเนี่ยมาเชื่อมนะคะ เวลาคนอ่านหรือเราอ่านเนี่ย เราก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ในการเขียนผังงานแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะคะ นักเรียนจะต้องมีสัญลักษณ์เริ่มต้นหรือสิ้นสุดเสมอนะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ ในการเขียนนักเรียนจะต้องมีสัญลักษณ์นี้เริ่มต้น และถ้าเกิดนักเรียนทำเสร็จก็จะต้องมีสัญลักษณ์นี้ปิดท้ายนะคะ และนักเรียนจะต้องลำดับขั้นตอนการทำงานให้ชัดเจนนะคะ โดยในการลำดับขั้นตอนการทำงานนะคะ นักเรียนจะต้องมีการเขียนลูกศรนะคะ ก็คือที่คุณครูอธิบายไปเพื่อกำหนดทิศทางการทำงานนะคะ เริ่มจากบนลงล่าง หรือจากซ้ายไปขวานะคะ ในการเขียนผังงานนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนข้อความอธิบายไปด้วยนะคะ แต่ข้อความที่อธิบายนะคะ จะต้องสั้นกระทัดรัด แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้นเนาะ ตัวอย่างการใช้สัญลักษณ์แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างขั้นตอนการล้างจานนะคะ ซึ่งการใช้สัญลักษณ์นะคะ นักเรียนสามารถนำ ขั้นตอนการเขียนบอกเล่านะคะ ที่เราเขียนกันไปข้อ 1 ข้อ 2 คืออะไรนะคะ มาใช้แทนสัญลักษณ์ได้ โดยนักเรียนก็นำข้อความที่เขียนไปเนี่ยมาใส่ในสัญลักษณ์นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพรวมในการทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าขั้นแรกทำอะไรขั้น2ทำอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นในการเขียนผังงานนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยที่คุณครูบอกไป นักเรียนจะต้องมีสัญลักษณ์เริ่มต้นเสมอ แล้วก็ลงท้ายด้วยสัญลักษณ์สิ้นสุดเสมอนะคะ 2 อันนี้จะมีลักษณะเหมือนกัน ส่วนในขั้นที่2นะคะ ก็คือเราก็ต้องทำการบอกลำดับขั้นตอนการล้างจานแล้วว่าขั้นแรกทำอะไร นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยขั้นแรกทำอะไรคะ ขั้นแรกก็คือการเก็บรวบรวมจานอาหารมานะคะ นักเรียนก็นำข้อความนะคะ มาเขียนลงในสัญลักษณ์นี้ ยังจำได้ไหมเอ่ย คือสัญลักษณ์อะไร คือสัญลักษณ์ของการประมวลผลหรือปฏิบัตินะคะ นักเรียนจำง่ายๆก็คือปฏิบัติก็ได้ หรือ process นะคะ ภาษาอังกฤษ ก็นำข้อความนะคะ มาใส่ในนี้ ในการเขียนผังงานนะคะ เมื่อนักเรียนมี สัญลักษณ์ต่างๆมามากมายแล้วเนี่ย นักเรียนอย่าลืมเขียนกำหนดทิศทางนะคะ ใช้ลูกศรเนี่ยกำหนดทิศทางเพื่อให้นักเรียนได้เห็นว่า จากเริ่มต้นแล้วเราจะไปทำอะไร เราก็ดูตามลูกศรเลย มันชี้ลงข้างล่างใช่ไหมคะ ก็คือขั้นต่อไปก็คือเก็บรวบรวมจานอาหาร เพื่อให้นักเรียนได้เห็นนะคะ ว่าข้อมูลขั้นต่อไปเนาะไปทำอะไร นักเรียนจะต้องใช้ลูกศรกำหนดทิศทางเสมอนะคะ ขั้นต่อไปก็คือกวาดเศษอาหารทิ้ง นักเรียนก็นำมาเขียนใส่ใน สัญลักษณ์ผังงานเช่นเคยนะคะ ต่อไปนักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีสัญลักษณ์มาเพิ่มขึ้นก็คือวงกลมจำได้ไหมเอ่ยก็คือ ชื่อเรียกของมันก็คือจุดเชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายภายหลังนะคะว่าใช้อย่างไร ขั้นต่อไปนะคะหลังจากกวาดเศษอาหารทิ้งนักเรียนก็จะต้องทำการล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานใช่ไหมยังจำได้ใช่ไหมเอ่ย หลังจากล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานนะคะนักเรียนคิดถึงสภาพจริงเนาะเราก็จะต้องมาดูว่า สะอาดหรือไม่ สะอาดหรือไม่ก็คือนักเรียนจะต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะซึ่งใช้สัญลักษณ์การตัดสินใจมาใช้แทนนะคะ จำให้ได้นะอันนี้คือสัญลักษณ์ในการตัดสินใจว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นักเรียนก็มาพิจารณาว่าจานที่นักเรียนล้างไปด้วยน้ำยาล้างจานเนี่ยสะอาดหรือไม่ หากไม่สะอาดนะคะนักเรียนจะเห็นลูกศรนะคะมันชี้กลับไปที่จุดเชื่อมต่อนะคะจุดวงกลมนี้ หากไม่สะอาดนะคะนักเรียนจะต้องมาล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานใหม่อีกรอบนะคะนี่ดูตามลูกศรเลยนะคะทิศทางของข้อมูล จุดเชื่อมต่อคือการเชื่อมต่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะเวลานักเรียนกลับมาทำซ้ำใหม่เนาะ เมื่อกลับมาที่จุดเชื่อมต่อขั้นต่อไปก็คือล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานอีกครั้งแล้วก็มาตรวจสอบอีกว่าสะอาดหรือไม่ หากสะอาดแล้วนะคะนักเรียนก็จะต้องล้างจานด้วยน้ำสะอาดในขั้นต่อไป แล้วก็นักเรียนก็ต้องเขียนลูกศรทิศทางด้วย ขั้นต่อไปนะคะก็คือการนำจานไปผึ่งให้แห้งนะคะอันนี้ก็คือสิ้นสุดขั้นตอนการล้างจานแล้วใช่ไหม แต่ในการเขียนผังงานนะคะนักเรียนจะต้องใส่จุดสิ้นสุดด้วยนะคะเพื่อปิด เขาจะได้รู้ว่าสิ้นสุดการทำงานแล้ว เท่านี้ก็จะถือว่าการเขียนผังงานเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาไปแล้วซึ่งจะมีทั้งหมด3รูปแบบมีอะไรบ้างคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย รูปแบบที่1ก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนแบบการเขียนบอกเล่า รูปแบบที่2ก็คือการวาดภาพนะคะรูปแบบที่3ที่เรียนไปก็คือการใช้สัญลักษณ์นะคะหรือการเขียนผังงานโฟลว์ชาร์ตนั่นเอง หลังจากนักเรียนดูคลิป EP 6 เสร็จแล้วนะคะคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะใน Google Form คุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบบฝึกหัดมีอะไรบ้าง ในแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนไปทำนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ แล้วเขียนผังงานนะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน โดยใช้สัญลักษณ์ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย หากนักเรียนจำไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนเปิดคลิปคุณครูดูใหม่ หรือจะเปิดหนังสือเรียนนะคะ วิทยาการคำนวณหน้า 33 ดูนะคะ ว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้างเนาะ สถานการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือในวันหยุดนะคะ ก้านนะคะ วางแผนการทำกิจกรรมไว้ว่า ในตอนเช้านะคะ จะต้องไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ แล้วจึงกลับมารับประทานอาหารเช้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก้านก็จะต้องไปเรียนพิเศษ แล้วจึงจะกลับเข้าบ้านในตอนเย็นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนการวางแผนของก้านในวันนี้นะคะ ว่าก้านวางแผนอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนนำมาเขียนลงในสัญลักษณ์ผังงานหรือโฟลว์ชาร์ตนะคะ โดยคุณครูจะมีสัญลักษณ์เริ่มต้นมาให้นักเรียนอยู่แล้ว และนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่ามีหมายเลข 1 2 3 4 5 เนี่ย คุณครูจะเว้นช่องว่างไว้ให้นักเรียนเติมประโยคนะคะว่า ขั้นแรก ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 เนี่ยควรเติมประโยคอะไรไป โดยนักเรียนจะต้องพิจารณาจากสถานการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะ ว่าการทำอะไรบ้างในวันนี้นะ คุณครูก็จะมีตัวเลือกมาให้นักเรียนนะคะ จะมีไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ อันที่ 2 ก็คือสิ้นสุด อันที่ 3 ก็คือไปเรียนพิเศษ อันที่ 4 คือกลับบ้าน อันที่ 5 คือรับประทานอาหารเช้า ก็ให้นักเรียนพิจารณาจากสถานการณ์นะคะ ว่าควรเติมประโยคใดลงในช่องสัญลักษณ์หมายเลข 1 2 3 4 5 นะคะ หากนักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ